เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำตู้กาชานะครับว่าเราควรจะเปิดตู้อะไรดีนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าคนที่เก่ากลับมาเล่นแล้วแต่คนเก่ากลับมาเล่นแล้วก็จะได้เปรียบผู้เล่นหน้าใหม่สักนิดนึงเพราะว่าคุณอาจจะเปิดกาชาไปหลายตู้แล้วก็มีลูกทีมนะครับติดมาดีหลายคนแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่มาเล่นเกมนี้แล้วสนใจที่จะเล่นเนี่ยจะต้องปวดหัวแน่ๆเลยครับสำหรับการที่เราจะเลือกตู้กาชาสักตู้หนึ่งเพื่อให้ ID เราเติบโตหรือว่าเล่นได้ณตอนนี้นะครับผมแต่ผมจะขอโฟกัส ที่ให้เล่นได้ในช่วงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะพูด อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่มองการไกลนะครับผมเนาะก็ผมเชื่อเหลือเกินมันต้องมีคนที่กลับมาเล่นแล้วงงโอ้โหผมเปิดตู้ไหนดีพี่มาวันนี้แนะนำ ตู้แบบพูดแบบณเล่นเดี๋ยวนี้ด้วยนะเพราะว่า เปิดมาคือจะเล่นเลยผมคิดว่ามันต้องมีคนแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยจะได้ดูแนวทางการจัดทีมไปด้วยเลยนะครับผมตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วนะครับต้องขอโทษ กองอวยของตัวละครแต่ละตัวด้วยทั้ง4ตัวนี้บางคนผมเชื่อว่ามีกองอวยของแต่ละคนนะถ้าเกิดผมแนะนำตัวอะไรไปก็ขอให้รู้ว่ามันเกิดจากการตัดสินใจของผมคนเดียวเนาะแล้วก็การที่เราไปเทสมาแล้วแล้วก็มองว่าไอ้ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่จะมาเล่นนะตอนนี้นะครับผมเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผู้เล่นหน้าใหม่เปิดตู้ไหนดี5ตู้นี้นะครับถ้าตัวที่แนะนำแย่จริงๆมันก็เดาไม่ยากปะ มันก็เดาไม่ยากปะใช่ครับไม่ใช่โกจิต้าครับ <laughs> ถุย ไม่ใช่โกจิต้าครับวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ คนคนนั้นที่ผมจะมาแนะนำก็คือ โอเมก้าเชนรอน นะครับผม ตู้นี้จบครับ ถามว่าทำไมถึงจบให้คุณดูที่ตู้ครับ อันดับแรกเลยคือตู้ก็ผ่านแล้วมีตัวละคร10ปีอยู่ในนี้ด้วยมีโบลี่มีหนูปังคือครบองค์ประกอบของการที่คุณจะมาเริ่มเล่นเกมใหม่อ่ะแล้วต้องการตัวแบบเทพๆเลยตัวนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะเปิดได้10ปีซึ่งเอาไปนำลูกทีมตัวดีได้หลายๆตัวนะครับผมแล้วก็โอเมก้าเดี๋ยวขอเหล่าทีเดียวไอ้นี่เก่งมากถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่แนะนำ โกคูบลูล่ะก็มี10ปีเหมือนกันนะแต่อย่าลืมนะในการที่โกคูด้วยความที่มันเป็นพระเอกตัวดีนะครับมันก็จะมีเบจิต้าซึ่งก็เป็น10ปีถามว่าก็คนดีไงคนดีด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าเกิดคุณจะไปจัดทีมตัวร้ายแล้วคุณไม่มีเลยนะหรือบางด่านที่บังคับทีมตัวร้ายคุณก็ไม่มีนะแต่ทีมนี้ถ้าเกิดคุณเปิดตู้เนี้ยคุณมีลุ้นได้ถึง2ตัวที่เป็นลีดที่ดีที่สุดของเกมณตอนนี้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมเนาะผมก็จะแนะนำตู้นี้แบบเข้มๆไปเลยนะครับผมข้อดีของโอเมก้าเนี่ยผมคงไม่พูดเยอะนะ ผมว่าทุกคนเนี่ยรู้ซึ้ง รู้จับได้ถึงความโหดของตัวละครนี้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่งั้นก็ไปดูในคลิป preview skill ได้โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมถามว่าถ้าเกิดคุณเปิดโอเมก้าเชนรอนมาแล้วไม่ว่าจากทั้งตั๋วที่ตอนนี้น่าจะมีให้แลก100ใบแล้วเพราะผมเปิดครั้งแรกเกลือไปแล้วอันนี้ครั้งที่2ยังไม่ได้เปิดนะกำลังพิจารณาอยู่ว่าคุณจะเปิดใครเพิ่มดีนะครับผมเนาะ โอเมก้าเชนรอนถามว่าถ้าเกิดผมเปิดมาตอนนี้แบบเพิ่งเปิดได้เลยดูคลิปผมเสร็จนะครับไปเปิดเลยพี่ผมเปิดมาแล้วแล้วลูกทีมจะทำไงดีวันนี้มาขอนำเสนอไม่ใช่แค่จะมาแนะนำตู้กาชาอย่างเดียวนะครับผมจะมาแนะนำทีมด้วยตู้กาชาแนะนำไปแล้วคือตู้นี้ ส่วนลูกทีมผมบอกเลยว่าลุงบานแม่งใจดีมากๆเลยในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดคุณมาเล่นใหม่ นะครับหรือคนที่เล่นแล้วยังไม่ได้แลก เพชรลุงตรงนี้นะครับไม่รู้มันจะแจกมากกว่านี้อีกไหมแต่ตั้งตอนนี้มันแจกมาแล้วนะครับผู้เพชรลุงตรงนี้นะครับผมมันจะมีตัวละครในส่วนของ GT Boss Shadow Dragon Power ไอ Inhuman Deed เนี่ยซ่อนอยู่เก่งๆเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู ลูกทีมสายฟรี สายที่เราสายฟรีเลยคุณเก็บเพชรอะไรให้ครบตามที่เกมมันแจกอ่ะ คุณจะได้ทีมนี้มาแน่นอนแล้วก็เก่งมากๆด้วยผมใช้คำว่าเก่งแล้วก็ผ่านคอนเทนต์ได้ ยิงก็เกือบหมดนะถ้าเล่นดีๆนะครับผมแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะบิ้วมันขึ้นมาให้มันแข็งแกร่ง นะ ใช้เวลานิดนึงแต่รับรองว่าคุ้มค่ากับการที่คุณเสียไปแน่นอนนะครับผมตัวแรกโอเมก้าเชนรอนเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นผู้นำนะครับต้องมีตัวที่2ตัวนี้ ไม่มีให้แลกแต่เป็นตัวฟรีไปฟาร์มได้ตัวนี้ตัวฟรีตัวแจกฟรีไปฟาร์มเลยครับไปฟาร์มได้เลยแล้วก็อัพอะไรให้เรียบร้อยซะตัวต่อมาก็เป็นตัวฟรีเหมือนเดิมนะครับอาจจะเสียเวลาที่ต้องไป ECA แต่ก็คุ้มที่จะทำ สามารถจับจองได้มันอยู่ใน VDUC Battle นะครับผมนี่คุณก็ไปเล่นมา ใช่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนาะไปเล่นมาตอนนี้มันเล่นง่ายมากๆเลยนะผมบอกมันเล่นง่ายมากๆเลยนะเหมือนกับว่าเล่นแล้วแม่งก็แจกแล้วเหมือนผมเคยมีใครโพสต์อยู่นะว่าเฮ้ยแค่ผ่านอะมันก็แจกแล้วเนี่ยครับผมคือเล่นอะ คือ มันก็ต้องประมาณนี้เพื่อนเข้าใจป่ะเนี่ยมันเล่นแล้วมันจะได้เพชรเนี่ยคุณก็เอาไปแลก นะครับผมคือผมมองว่าคุณยอมเสียเวลาตรงเนี้ยไปเล่นทุกเดือนคือมาเล่น เพิ่งมาเล่นนะไม่ใช่ว่าสัปดาห์นึงมันจะเก่งได้เลยมันก็ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆไปเนาะเกมมันแบบมันก็ทำมาให้คุณได้เล่นเข้ามาเล่นทุกวันนะเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปผมไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยถ้าเขาไปเล่นในช่วงนี้มันจะแลกได้เลยหรือเปล่าเหมือนลุงบานมันแจกอยู่นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับคุณก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับเป็นตัวฟรีแล้วก็อีก3ตัวทำยังไงนะครับไปแลกมาครับโกคูแบ็กไปแลกมาตัวนี้เก่งมากๆเลยโอเมก้าเชนลอนไปแลกมาครับบูไปแลกมาครับตัวนี้คือ3ตัวละครที่ผมมองว่าคุ้มค่ากับการแลกมากๆถ้าคุณต้องการที่จะทำทีมโอเมก้าเชนลอนนะครับหรือว่าคุณคลิกเข้าไปดูนะครับในตัวโอเมก้าเชนลอนแล้วก็ดู lead นะครับนำอะไรบ้างล่ะนำ GT Boss นำ Inhuman อีกแค่นึงลืมไปแล้วนะครับผมไปแลกตัวละครนะครับที่อยู่ในแคท โอเมก้าเชนลอนไปแลกมานะครับแล้วก็ยัดเข้าทีมไปแต่ผมขอแนะนำ3ตัวนั้นก่อนนะครับเป็น priority ที่ผมมองว่าถ้าคุณจะไปสุดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้โอเมก้าเชนลอนเล่นให้มันลื่นแล้วก็ full power ผมแนะนำให้คุณแลก3ตัวนั้นก่อนนะครับสักพักกูเปิดมาไม่มีนะครับมีนะครับผมเช็คมาก่อนแล้ว <laughs> อายเลยถ้าไม่มีอ่ะโอเมก้าเชนลอนใช่ไหม เนี่ยโกคูแบ็กมี 1 ตัวไปแลกซะนะครับโอเมก้าเชนลอนบูเนี่ยครบแล้วนะครับที่เหลือคุณก็จัดทีมได้ตามความชอบของคุณเลยนะครับอันนี้คือทีมสายฟรีที่ทุกคนสามารถจับต้องได้แต่ต้องใช้เวลาในการปั้น นะครับผมต้องพูดจริงๆว่าเกมนี้มันไม่ใช่มาถึงเป็นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วคุณจะเทพได้เลยมันไม่มีทางนะครับพยายามเก็บหอมรอมริบแล้วก็ทำทีมฟรีนี้ไปนะครับถ้าคุณไม่อยากเปิดเพิ่ม นะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิด คุณ อยากมองว่าถ้าลงทุนโอเมก้าเชนลอนไปแล้วเนี่ย อนาคตเป็นอย่างไรหุ้นขึ้นไหมต้องบอกว่าด้วยความที่โอเมก้าเชนลอนนะครับ มันเป็นตัวละครที่ นำได้กว้างมากถึง3 cat อยู่ด้วยกันนะครับมันมี Inhuman Deed มี GT Boss GT Boss เนี่ยผมยังมองว่ายัง มีลู่ทางที่ให้ลุงบันเนี่ยมาหาเงินได้อีกนะครับคือยังสามารถทำ GT Boss เก่งๆเพิ่มมาได้อีกไม่ว่าจะเป็น Super 17 นะครับเป็น LR Baby ตัวใหม่ผมมองว่ามันสามารถทำมาได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมึงทำมาน้อยมากลุงบันนะครับผมคือมึงทำมาน้อยเกิน เนี่ยดู GT Boss ดิ มันยังเล่นได้อีกเยอะและไอ้ตัวนี้นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวกาชาที่ ECA มาแล้วโคตรเก่งนะครับใช้คำว่าโคตรเก่งตัวนี้แต่ต้องเปิดกาชาเสียดายนิดนึงนะครับอันนี้ก็ตัวกาชาคืออย่างที่บอกคือมัน ยังมีช่องทางให้เติบโตได้อีกนะครับผมพูดจริงๆทีม GT Boss เนี่ยแล้วก็มีพวก Inhuman D ที่ต้องบอกเลยว่า ตระกูลโกคูแบ็กทั้งหลายนะครับกลับเหมือนกลับมาเกิดใหม่เพื่อนต้องบอกว่าโกคูแบ็กนี่ณตอนนี้นะครับถ้าเกิดคุณเปิดได้โอเมก้าเชลอนอย่างที่บอกคุณอยากจะไปสุดอยากจะเล่นเป็นคนชั่วเหลือเกินพี่ผมแบบไม่ไหวแล้วอยากไปให้สุดกับทีมคนชั่วจริงๆผมถามว่าถ้าเกิดคุณมาโอเมก้าเชลอนแล้วอยากให้มันสุดจริงๆอ่ะ แม่งผมก็แนะนำนะแนะนำให้คุณ ไปเปิดนะครับโกคูแบ็กมาให้ได้ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าครบเครื่องเก่งโคตรๆนะครับผมเนาะถ้าเกิดคุณมี50ใบอ่ะมันมี50ใบแจก2รอบใช่ไหมคุณได้โอเมก้าเชลอนเสร็จคุณไปลุ้นกับโกคูแบ็กถ้าเกิดคุณโชคดีคุณได้โกคูแบ็กมาโอ้โหผมบอกเลยว่าทีมแม่งอย่างเอาอ่ะผมใช้คำว่าทีมแม่งอย่างเอา นะครับผมทีมโหดมากนะครับผมการที่มีโกคูแบ็กเนี่ยมันทำให้ทีมมันสุดๆเข้าไปอีกแล้วก็โกคูแบ็กแจกฟรีตัวนี้ก็โหดมากๆนี่คือทีมในอนาคตที่คุณสามารถไปต่อยอดได้จริงๆมันต่อยอดได้อีกเยอะนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ที่เราจัดทีมไปเจอใครนะครับภาพรวมโอเมก้าเชลอนก็จะประมาณนี้ถามว่าทีมนี้มันปรับเปลี่ยนออกได้ไหมได้ครับมันล็อกอยู่ไม่กี่ตัวมีโอเมก้าเชลอนตัวนี้ที่ล็อกแล้วก็ตัวนี้ผมก็อยากให้มันล็อกนะเพราะว่าแม่งเก่งมากนะครับมีโกคูแบ็กนะครับตัวนี้ที่ล็อกแล้วก็ตัวนี้อีกตัวนึงก็อยากให้ติดทีมไว้เพราะว่า มีความสามารถในการซับเพื่อนแล้วก็ป้องกันที่ดีมากๆเลยคือมีแค่4ตัวนี้เป็นแกนอะโกคูแบ็ก2ตัวโอเมก้าเชลอน2ตัวอีก2ตัวเนี่ยคุณก็ไปหาเปลี่ยนตามสถานการณ์จะใส่บูไปก็ได้เพื่อเพิ่ม boost damage อะไรก็ว่าไปแล้วก็มองว่าใน cat ของ Inhuman Deed เนี่ย ตัวเก่งอ่ะ มันจะมาเรื่อยๆนะผมมองงั้นนะเพราะว่า ในทีม Inhuman Deed เนี่ยมันรวมพวก โบลี่ให้ตายเถอะรวมโบลี่ไปด้วยนะครับมีโบลี่ตัว LR Super Boss นะครับมีป่าเบลิงจักคือแบบเฮ้ยมันทำเป็นเล่นไปมันก็ตัวเก่งเยอะนะ มันรวมตัวเก่งที่มีความถึก นะครับสามารถแทงได้อะไรเงี้ยเนี่ยมีตัวนี้ด้วยนะ มีตัวนี้ด้วยนะครับมีป่าเบนี่ด้วยนะ <laughs> คือแบบมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะ adapt ยังไงในการที่จะไปลงด่านนั้นนะครับก็คือมันมีทางเลือกการที่ตัวละครมันออกแบบมาให้เป็น lead นำได้3อย่างเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่เวอร์มากๆนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตอ่ะคงจะมีทีมมาเติมพวกนี้อีก เยอะมากๆผมใช้คำนี้เลยนะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมมองว่า ดูดีมีอนาคตนะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นเกมนี้ในช่วงแรกนะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะทำทีมอะไรสักทีมหนึ่งที่แบบเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ในอนาคตถามว่ายังไปต่อได้ไหมก็ต้องบอกว่ายังไปต่อได้นะครับอันนี้คือเป็นทีมแรกที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับสมมติถ้าเกิดคุณเปิดแบบเข้าเกมมาแล้วอยากเล่น นะครับผมอันนี้ในกรณีที่แบบเราวิเคราะห์จาก สภาพแวดล้อม ตามความจริงแล้วก็เรามองแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ คุณไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มเท่าไหร่นะครับแต่คุณใช้ความพยายามความอุตสาหะในการที่จะ ค่อยๆฟาร์มไปแล้วทำให้มันเกิดเป็นทีมฟรีที่ต้องบอกว่าโหดมากๆนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิด คุณเป็นคนที่ชอบตัวเอกมากๆเลยพี่ผมไม่ไหวแล้วผมมาเกมนี้เพื่อโกจิต้า ถูกแล้วครับผมก็จะแนะนำโกจิต้าอีกหนึ่ง choice เหมือนกัน <laughs> นะครับผมจะแนะนำแค่2ตัวนี้นะครับผมในการเปิดกาชาแบบเราเริ่มแรกนะผมจะแนะนำแค่โอเมก้าเชลอนกับโกจิต้าแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับถามว่าตู้โกคูบูเนี่ยกับโกคูแบ็กก็ดีไหมจริงๆมันก็ดีนะแต่ถ้าต้องเลือกอ่ะผมก็จะแนะนำแค่2ตัวนี้เพราะผมมองว่าไอ้เนี่ยกับโอเมก้าเนี่ยแม่งสุดจริงๆว่ะโกคูบูนี่มันยังมีจังหวะที่แบบจังหวะนรกกันเพื่อนก็ตายก็ยังตายอยู่แต่ถ้าคุณดวงดีคุณหลบแม่งทุกอย่างอ่ะก็เก่งนะคือมันต้องบอกว่า4ตัวเนี่ยโกคูแบ็กโกคูบูโกจิต้าโอเมก้าเชลอนคือมันเป็น4ตัวที่ tier ระดับใกล้ๆกันเลยแม่งเก่งทั้ง4ตัวเลยแต่ถ้าเกิดมันจะต้องแนะนำจริงอ่ะผมจะแนะนำแค่แบบโอเมก้ากับโกจิต้านะอยากให้เปิด2ตัวนี้ก่อนเพราะว่าดูแล้วแบบอนาคตไกลแล้วก็เก่งด้วยกันทั้งคู่ยิงโกอย่างที่บอกโกคูกับโกแบ็กไม่ได้น้อยหน้านะแต่แบบ เวลาเล่นจริงๆอะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจ <laughs> โกจิต้ากับโอเมก้าเชนรอนมากกว่าผมจะไม่ได้ค่อยใช้ทีมโกคูนำแหละ มาดูทีม สายฟรีบ้างสำหรับทีมของโกจิต้านะครับตัวละครที่เพื่อนเห็นอยู่นี้คือเป็นตัวละครที่ถ้าคุณเปิดโกจิต้าได้แล้วนะครับคุณอยากทำทีมสายฟรีคุณก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับสามารถไปแลกได้เหมือนกันอันนี้ต้องบอกว่าไปแลกได้หมดเลยนะครับนี่คือตัวละคร GT Hero นะครับที่คุณสามารถที่จะแลกได้เลยนะครับนี่แลกได้หมดเลยทุกตัวที่คุณเห็นอยู่นี้แลกได้หมดเลย นะครับผมแต่จะแลกครบไหมอันนั้นต้องมันแลกได้4ตัวตอนนี้ผมมีแลกได้4ตัวอีกตัวหนึ่งคุณก็ไปหาเอามาเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไปเปิดกาชาเอาแล้วกันให้มันได้ GT Hero มาประดับใน ID สักตัวหนึ่งนะครับผมน้องก็ ทีม GT Hero ฟรีจะประมาณนี้ถึงแม้ว่าสุดท้ายถ้ามันมีแจกแค่80 เม็ดอะแม่งไม่พอทำทีม GT Hero นะเว้ย <laughs> ทีม GT Hero นี่เป็นอะไรที่เรื่องมากมากตัวละครเพราะว่าอย่างที่บอกคือ เนื่องด้วย โกจิต้าเนี่ยแม่งนำผู้นำตัวเดียวครับนำ GT Hero ให้ตายเถิดคือมันเก่งนะเก่งมากๆเลยแต่ผู้นำแม่งนำแบบ มึงนำแบบน้อยเกิน <laughs> เลยทำให้การจัดทีมนี้ยากมากนะครับถ้าเกิดคุณโชคดีนะสมมติ มันมีกรณีหนึ่งนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่โชคดีดวงดีและคุณได้ โกคูเด็กตัวนี้มาด้วยอ่ะนี่คือจบเลยนะเว้ยถ้าคุณได้ตัวละครตัวนี้ในตู้ของโกจิต้าคือจบครับ คุณได้ทีมฟรีที่ดีแน่นอนแต่นั่นแหละคือกาชายังไงล่ะเราไม่สามารถบังคับได้ว่าวันนี้มันจะออกพรุ่งนี้มันจะออกนะครับผมเนาะแต่ต้องบอกว่าแต่เนี่ยนะใช้คำว่าแต่สูงๆมากเลยนะ ถ้า ในกรณีที่คุณเป็นคนที่มองการไกล มองไกลกว่าทีมโอเมก้าอีกนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับตามตรงนะว่าตอนที่ผมแนะนำทีมโอเมก้าคืออย่างที่บอกคือใช้เดี๋ยวนี้ แล้วก็อนาคตใช้ได้อีกเพราะผมคิดว่าตัวเก่งๆมาเสริมทีมนี้เยอะอีกเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมองไกลกว่านั้นจริงๆต้องบอกว่าในเคสของโกจิต้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนทางสองทางเลือกให้คุณได้เลือกตัดสินใจนะครับโกจิต้าถามว่าเปิดมาตอนนี้ลูกทีมอาจจะยากแต่ถ้าเรามองกลับกัน นะครับถ้าเกิดคุณสามารถทำได้ทีมมันโหดมากๆผมใช้ทีมว่าทีมโกจิต้านี่โหดมากๆนะครับผมเวลาไปเล่นน่ะ ว่าแหมถึงผมจะอวยทีมโอเมก้าเชลอนขนาดไหนใช่ป่ะแต่ตอนเขาแม่งไปเล่นจริงเว้ยผมก็ยังใช้ทีมโกจิต้าอยู่นะเพราะว่า damage มันแรงครับ damage แรงปิดเกมดีแต่ความเสถียรเนี่ยโอเมก้าแอบเสถียรกว่านิดนึงนะครับส่วนทีมโกจิต้าเนี่ยก็จะต้องมีระวังบางจังหวะที่ไอ้นี่อาจจะตายนะครับป้องกันแท้ไม่พอไอ้นี่อาจจะตายไม่สวนนะครับอะไรแบบนี้เนาะแต่ทีม GT Hero ถ้าคุณมีตัวละคร ใหม่ๆมาเสริมทีมผมบอกเลยว่าทีมนี้แม่งโหดร้ายมากผมใช้คำว่าโหดร้ายมากนะครับตัวละครเก่งๆเยอะนะครับแต่แพงเพราะคุณต้องเปิดกาชาเพิ่มนะครับหน้าตาทีม GT Hero ในอนาคตอาจจะเป็นแบบผมนะครับตัวที่แลกฟรีมาก็ยังมีแหละแต่ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะอาจจะเอาเบต้าตัวนี้ออกไปใส่ตัวอื่นเข้ามาตัวนี้ต้องมีนะครับไอ้ทั้งนี้ก็แท้งดีเหลือเกินซับเพื่อนดีแต่หาอาจจะเป็นหนูปังมาเพิ่มไหมตัวนี้ก็ออกไม่ได้เก่งแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดคุณมองว่า ไอ้ตัวเบต้าตัวนี้มันไม่ไหวแล้วพี่ในอนาคตคุณก็ต้องอย่าลืมนะว่ามันจะมีอีกหนึ่งตัวละครที่รอ การกลับมาผงาดนี่ครับ ในอนาคตทีม GT Hero อาจจะแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเนี่ยทั้งอาจจะเปลี่ยนได้อีกด้วยในอนาคตถ้าเกิดมีตัวเก่งกว่าแต่ตัวเนี้ยคุณต้องอย่าลืมว่าตัวนี้เขารอเกิดอยู่นะ ผมพูดเลยตัวเนี้ยเป็น GT Hero ที่รอผงาดรอวันที่เขาได้ ECA เมื่อไหร่ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้ มันกลับมาทวง meta แน่ๆนะครับด้วยความที่ เท่สลังขนาดนี้ต้องมาแน่นอนนะครับทีม GT Hero ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงเลยนะครับผมหุ้นขึ้นยับยับถ้าเกิดคุณมีตัวประมาณผมนะ <laughs> ต้องบอกว่าผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะมันจะไปเปิดโกจิต้านี้ก็แบบแหมกูก็ต้องไปเปิดหน่อยอ่ะลงทุนแล้วจะได้เปล่ายังไม่รู้เลยอะไรแบบนั้นไอ้ทั้งนี้ก็เป็นตัวข้างตู้นะแต่อาจจะออกมาก็ได้นะครับใครจะรู้เนาะก็เอามาเล่นได้ EZA ให้เรียบร้อยตัวนี้ก็ต้องกาชา นะ ด้วยความที่ว่ามันต้องการตัวกาชาเยอะ คุณก็ทำใจสักนิดหนึ่งผมใช้คำนี้ทำใจสักนิดหนึ่งนะครับถ้าคุณมองต่อไปอีกนะครับมองต่อไปอีกในอนาคตนะครับว่าถ้าเกิดคุณเอ้ยพี่โกจิต้าเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำอย่างเดียวสิใช่ครับมันสามารถไปเป็นลูกทีมได้นะครับในกรณีที่คุณถ้าคุณชอบโกคูบลูบอยนะครับผมตัวนี้ เปิดมาแล้วปุ๊บเปิดได้โกจิต้าอีกโกจิต้าก็สามารถมาเป็น ลูกทีมให้กับเขาได้นะครับผมเนาะทีมก็จะแพงนะครับรวมAll Star <laughs> ผมใช้คำว่าทีมนี้แทบจะรวม All Star ทั้งเกมมาเลยนะครับเป็นทีมที่แบบ โอ้โหบอสเห็นแล้ว ก็แบบยิ้มอ่ะหมายถึงยิ้มคือแบบเราตุยนะเพราะว่าไอ้สองตัวนี้ครับตายนะแต่ตอนแรก <laughs> ไอ้นี่กับนี่คือตายไงตอนแรกเลยครับป้องกันมันเป็นตัวที่เก่งนะ10 ปีอะแต่มันแหมเดี๋ยวนี้ก็ยอมรับตรงว่าบอสสมัยใหม่อะออกมาทีคือแทบจะเอาเราตายเลยแต่เธอแรกๆ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยไหวแล้วนะครับเลยต้องแบบพึ่งตัวละครอื่นซะเยอะ นะครับผมเนาะก็แต่ผมก็ถึงผมเอามาโชว์อย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะทีมเนี้ย <laughs> ผมไปใช้ทีม GT Hero อันนี้มากกว่านะครับแล้วก็ทีมโอเมก้าเนี่ยกูเล่นอยู่2ทีมตัวเนี้ย ผมชอบแบบอย่างนี้มากกว่าเนาะตอนนี้ผมจริงนะบูบอยไม่ได้ใช้แล้ว จะใช้ก็บางด่านที่มันต้องใช้จริงๆนะครับ10 ปีก็ แทบไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแล้วอ่ะไม่รู้จะใช้ทำไมนะครับเสียเวลาแม่งกว่าจะแปลงร่างได้เนาะโกจิต้าแม่งยิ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 ง ยิงยิงจบเกมแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ อีกทีมหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยไปมาทำไมกูอวยโกจิต้ามากกว่าโอเมก้าเชนลอนวะ <laughs> คือมันเท่อะโกจิต้าทีแรกผมอะอยากจะแนะนำให้เปิดโกจิต้าเหมือนกันแต่มันจิตใจมันไม่ได้จริงๆว่ะคือถ้าเราต้องแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเข้ากับสถานการณ์ณตอนนั้นด้วยแต่ก็เลยจะเปิดเป็นทางเลือกแบบนี้ไว้นะครับผมจะให้เห็นเลยว่าถ้าในอนาคตนะครับคุณแบบมองไกลเลยมันจะมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ยังไม่เข้ามาในเกมนี้นั่นก็คือโกคูไดมะ4ไม่ไอ้นี่นะไอ้นี่เอามาใส่ก่อนไม่มีที่ว่างนะ โกคูร่าง4ทั้งร่างเด็กและร่างโตยังไม่เข้ามาในเกมและมันเป็นลิงยักษ์ทีมที่ตอนนี้ผมเดาทางเลยนะเพื่อน ว่าหุ้นขึ้นแน่นอนแล้วก็รอการมาของโกคู4ผมเชื่อว่าโกคู4จะมาถึง2ตัว นะครับก็คือเป็นโกคูเด็กอาจจะเป็น UR ก็ได้แต่แม่งน่าควรจะเป็น LR แล้วก็โกคู4ที่เป็นตัวโตก็ควรจะเป็น LR คือมาแน่ๆ2ตัวหรือลุงแม่งอาจจะขายเก่งจะสอดไส้ไหมเพิ่มมาอีกก็ได้หมดคืออย่างน้อยมาแน่ๆ2ร่างใหม่นะครับที่เป็นโกคู4ร่างเด็กกับโกคู4ร่างโต แล้วถามว่าทีมที่ตอนนี้ผมจับตามองมากเลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่เก่งที่สุดในเกมนะครับนั่นคือทีมลิงยักษ์ คือการเป็นผู้นำของโกคู4โกคูเด็กตัวนี้มันนำไปก่อนเนาะเพราะว่ามันยังไม่มีผู้นำที่แบบ โอเคสำหรับผมนะผมมองว่าตัวนี้นำไปก่อนเดี๋ยวถ้าโกคู4ไดมะมาผมว่าน่าจะเป็นผู้นำทีมลิงยักษ์ที่แท้จริงตัวนี้มันเป็นผู้นำลิงยักษ์นะครับผมคล้ายๆกับโกจิต้าเลยนะครับผมนำได้ lead เดียวนะแล้วให้คุณคิดสภาพนะถ้าเกิดโกคู4ไดมะมาสภาพทีมของพลังลิงยักษ์อะที่มีโกจิต้าตัวเนี้ยอยู่ในทีมด้วยมีโกจิต้าตัวนี้เบจิต้าอาจจะเอาออกได้ถ้าคุณไม่ต้องการแท้งนะครับตัวนี้อาจจะเดี๋ยวไม่ค่อยอยากเอาออกนะไอ้นี่มันเก่งเหลือเกินนะครับให้คุณเห็นภาพแค่ทีมเนี้ยคือผู้เล่นหน้าใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อย get มากเนาะแต่ถ้าเกิดคุณอยาก เป็นคนที่อยากลงทุนระยะยาวผมบอกเลยว่าโกจิต้าก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจแต่ตัวเบลเลอร์เลยมันคืออนาคตไง เราไม่รู้ว่าไอ้โกคู4ไดมามามันจะเก่งขนาดไหน เราไม่รู้ไงเพื่อนคือเราไม่รู้อันนี้คือมโนไปก่อนแต่ถ้ามันมาเนี่ย คือมันมาอยู่แล้วล่ะภาพมันมาเว้ยแต่เราไม่รู้มันจะเก่งระดับแบบ ระดับนี้เลยเหรอมันก็ไม่แน่หรือว่าจะระดับกลางๆระดับแค่ตัวนี้นะครับหรือว่าระดับแค่ตัวนี้คือเราไม่รู้ไงว่าระดับที่โกคู4ไดมะมามันจะมาเท่าโกจิต้าเลยไหมเราไม่รู้นะครับผมคือด้วยความที่กิจกรรมใหญ่ๆอย่างรอบนี้คือกิจกรรมใหญ่มากนะมันคือ Worldwide เก่าใช่ไหมรวมกันเป็นกิจกรรมนี้คือมันเป็นตัวที่แบบ โหดมันก็สมกับเป็นเฉลิมฉลองใหญ่ของเกมแล้วก็มีทีคือนู่น11ปีเลยซึ่งถ้าโกคู4ไดมะไม่ได้มาตอน11ปีอ่ะผมก็มองว่า rate ความเก่งของมันนะก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ ประมาณเนี้ยไม่น่าได้ถึงโกจิต้าแน่นอนแต่ถ้าเกิดแม่งเป็นตัวเฉลิมฉลอง11ปีอ่ะ อันนั้นอ่ะโอ้โหบอกเลย โกคู4ไดมะน่าจะเก่งมากๆนะผมให้พูดอย่างนี้เลยคือถ้าเกิดมันไม่ได้สเกลแบบเฉลิมฉลองใหญ่เลยว่าการันตีแล้วมา11ปีแน่นอนอ่ะมันจะไม่น่าจะถึงโกจิต้าแน่นอนนะครับมันก็อาจจะลดระดับลงมาเนาะอันนี้ก็อยากถึงบอกมันเป็นการซื้อหุ้นในอนาคตคุณต้องพิจารณาดีกับทีมนี้แต่มองว่าอนาคตของทีมเนี้ยสดใสมากคือทีมพลังลิงยักษ์เนี่ยผมบอกเลยสดใสมากๆนะครับผมเนาะถามว่าตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น สุดท้ายแล้วน่าจะจบแล้วเพราะคลิปมันยาวเหลือเกินว่าจะ20 นาทีกว่าแล้ว ตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ใช่ไม่เก่งแต่แค่รู้สึกว่าถ้าจะต้องลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อให้ได้ทีม OP มาแล้วก็ไม่ได้ต้องลงทุนต่อยอดมากมายผมก็ขอแนะนำ โอเมก้าแหละเพราะว่าทีมตัวเก่งๆมันเยอะมากๆเลยแค่เพียงคุณขยันไปเล่นนะส่วนโกคูโบบอลจริงๆก็จัดทีมได้เยอะนะแต่ก็นั่นแหละคือแบบด้วยองค์ประกอบทีมอ่ะมันก็ต้องไปเติมเพิ่มหรือเปิดเพิ่มโกคูแบ็กก็เหมือนกันนะครับผมยิ่งแบบหลังตู้โกคูแบ็กเห็นแล้วหลอนเหมือนกันนะครับผมโกฮัง <laughs> กูลืมพูดไปได้ไงเนี่ย <laughs> โกฮังสั้นเลยนะ เฉยๆนะครับ แต่ damage แรงลองไปเล่นแล้ว damage แรงมากนะครับไปยืมเพื่อนนะเปิดไม่ออกอ่ะแต่ไปยืมเพื่อนแล้วนะก็ สำหรับผมเฉยๆนะ ผมว่าเลือกเปิดโอเมก้าดีกว่าโกฮังผมก็เลยรู้สึกเฉยๆมากๆเลยนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดผมมีการพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเบิร์ดนะแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดถ้าเกิดคุณอวยโกจิต้าก็เปิดไปเลยครับตัวนี้ก็การันตีเหมือนกันว่าหุ้นขึ้นยับยับแน่นอนนะครับไปทั้งทีมฟิวชั่นทีม10 ปีไปได้อะไรคือมัน adapt ไปได้หลายทีมอะเนาะแต่จริงๆมันการที่มีโกจิต้า2ตัวในทีมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เวอร์มากเลยนะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม